กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่วง Tips Talk ค่ะ ซึ่งสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามให้กับแบรนด์ใด เดี๋ยวเราจะได้ไปฟังพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะพาทุกท่านไปพบกับ LINE Certified Coach ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราค่ะ ตอนนี้โค้ชอยู่กับเราแล้วเรียบร้อยนะคะ พาคุณผู้ชมไปพบกับโค้ชหมิงค่ะ คุณพัสรันสวัสดิ์ยานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้โค้ชหมิงทักทายแนะนำตัวกับคุณผู้ชมค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมพัสลันสวัสดิ์ยานนท์นะครับ LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ครับผม
ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันแบบสบายๆแต่ว่าจะให้โค้ชเนี่ยช่วยตอบคำถามให้เราสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
เพราะว่ามีคำถามนะคะจากแบรนด์ที่เขาส่งคำถามมาให้เรา
ยินดีครับ
วันนี้เนี่ยเรามีคำถามค่ะจากทาง Ruthless Studio นะคะ น่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้า เขาถามมาว่าสนใจสมัครเป็นโล่สีน้ำเงินหรือบัญชีรับรอง ไม่ทราบว่าจะสามารถสมัครได้ยังไงคะ และหากไม่ได้มีหน้าร้านขายแต่ออนไลน์ช่องทางเดียว มีไปออกบูธตามงานอีเวนต์ต่างๆบ้างจะสามารถสมัครได้ด้วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้เป็นคำถามจากผู้ประกอบการจากแบรนด์ที่ส่งมา
ครับ
ก่อนให้โค้ชไปตอบคำถามของ Ruthless Studio
<laughs>
ตอบคำถามโปก่อน คำถามแรกเลยค่ะโค้ชคะ โค้ชมีแฟนหรือยังคะ ไม่ใช่ คำถามแรกก็คืออยากจะถามว่าโล่สีน้ำเงินที่ทาง Ruthless Studio ถามมานี่โล่สีน้ำเงินนี่คืออะไรคะโค้ช
ครับ ได้ครับ ยินดีครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคำถามนี้นะครับว่า เอ่อ จริงๆคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตหนึ่งคำถามเลยเหมือนกันที่มักจะต้อง เอ่อ ผู้ประกอบการหลายๆท่านมักจะสงสัยนะครับ ตอบคำถามคุณอาโปก่อนเลย คือโล่สีน้ำเงินคืออะไร โล่สีน้ำเงินนะครับ เราเรียกกันว่า Verify Account แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จัก Verify Account อะครับ ผมอยากจะให้รู้จักกับเรื่องโล่สามสีของ LINE Official Account กันก่อนนิดนึงนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับ ผมอยากจะอธิบายว่า เอ่อ ไลน์ โอ เอ ของเราเนี่ยครับ มีการจำแนก Account อยู่ด้วยกัน สาม ประเภทนะครับ ตามการใช้โล่ของสีต่างๆนะครับ โดยที่สีของโล่เนี่ยเราจะมีทั้งหมด สาม สีคือ หนึ่ง โล่สีเทานะครับ สอง คือโล่สีน้ำเงิน และ สาม คือโล่สีเขียวนะครับ โดยที่ เอ่อ ค่าตั้งต้นนะครับของ LINE Official Account ทุกๆ Account นะครับ เปิดมาปุ๊บทุกคนจะได้โล่สีเทาพร้อมกันหมด
อ
ไม่มีข้อยกเว้นใดๆนะครับ
ืม
ทีนี้ถ้าหากคุณต้องการอยากจะสร้างความมั่นใจหรืออยากจะทำให้ลูกค้ามั่นใจในตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าให้คุณทำการ Verify Account หรือยืนยันตัวตน เพื่อเราจะได้อัปเกรดจากโล่สีเทาไปเป็นโล่สีน้ำเงินครับ
อื
อ่า
ม
ทีนี้เรามารู้จักกับ Verify Account นะครับ หรือโล่สีน้ำเงินให้เพิ่มเติมกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าคืออะไร โล่สีน้ำเงินตัวนี้ครับ จะสังเกตนิดนึงว่าชื่อบัญชีของคุณใน ไลน์ โอ เอ จะมีโล่อยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นโล่สีน้ำเงิน นั่นหมายความว่าคุณเป็นตัวจริงอยู่บนโลกของออนไลน์นะครับ ตัวจริงที่ผมหมายถึงนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณนั้นมีตัวตนอยู่จริง มีที่อยู่สามารถตรวจสอบได้อยู่จริงนะครับ และก็ในขณะที่คุณสมัครตัว
อืม
Account ตัวนี้กับทาง ไลน์ โอ เอ คุณนั้นได้กรอกข้อมูลที่ถูกต้องและตรวจสอบได้อยู่จริงนะครับสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับโล่สีน้ำเงินนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของการค้นหาเจอบนโลกบนเว็บไซต์
อืมอืม
เราลองนึกดูนะครับว่าวันนี้ถ้าหากคุณต้องการเว็บไซต์นะครับคุณจำเป็นจะต้องไปเสียเงินในการสร้างเว็บไซต์มูลค่าค่อนข้างจะสูงนะครับแถมยังมีความสลับซับซ้อนอีกแต่วันนี้ถ้าหากคุณมี LINE Official Account เป็นโล่สีน้ำเงินแล้วคุณจะมีเสมือนหนึ่งมินิเว็บไซต์ที่สามารถค้นหาเจอได้บนเว็บไซต์นะครับ
อืม
หลังจากที่คุณคลิกเข้ามาในลิงก์นี้ ตัวเว็บไซต์เนี่ยจะแสดงข้อมูลโปรไฟล์ของร้านค้าของคุณให้กับทุกคนได้ได้เจอนะครับซึ่งก็แน่นอนว่ามันมีประโยชน์มากมายอยู่แล้วนะครับอันดับถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณได้รับการโปรโมทฟรีอยู่บน Wallet Tab นะครับแน่นอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับนั่นหมายความว่าโอกาสในการขายของคุณนั้นเพิ่มสูงขึ้นโดยเท่าตัวเลยนะครับ
อืม
อันสุดท้ายที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบแล้วก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งของทาง ไลน์ เลยก็คือคุณสามารถมี
ค่ะ
โปสเตอร์ในการโปรโมทร้านค้าของคุณได้นะครับโดยที่โปสเตอร์ตัวนี้จะเป็น LINE Character นะครับมีตัวการ์ตูนหมีบราวน์นะครับอ่าแล้วก็มีตัวการ์ตูนน้องกระต่ายโคนี่นะครับอันนี้รับรองนะครับว่าถูกต้องตามลิขสิทธิ์แน่นอนไม่ถูกจับ
อ๋อ เมื่อสักครู่นี้ที่โค้ชบอกไปโอ้โหสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยน่าสนใจมากๆอโปเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะสมัครแล้วล่ะค่ะอยากจะให้โค้ชลองบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าอยากจะสมัครเป็นบัญชีรับรองเนี่ยต้องมีวิธีการหรือว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ยินดีครับ ง่ายๆนะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นสองกรณีก่อนละกันนะครับกรณีที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นกรณีที่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมี LINE Official Account เลยต้องการอยากจะสมัครปุ๊บแล้วก็ได้โล่สีน้ำเงินทันทีนะครับกรณีที่สองก็คือสำหรับผู้ที่มี LINE Official Account อยู่แล้วนะครับแต่เป็นโล่สีเทานะครับแล้วต้องการที่อยากจะอัปเกรดจากโล่สีเทาเนี่ยไปเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละกรณีเลยละกันนะครับ
ได้ค่ะ
สำหรับกรณีที่หนึ่งนะครับผู้ที่ยังไม่มี LINE Official Account นะแล้วต้องการอยากจะสมัครปุ๊บผมมีช่องทางในการสมัครให้สองช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ line for business dot com นะครับหลังจากนั้นนะครับคลิกที่สร้างบัญชีรับรองนะครับสำหรับช่องทางที่สองนะครับให้คุณเข้าไปที่ LINE Official Account at sign line biz th นะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นปุ่ม rich menu ที่ชื่อว่าสร้างบัญชีรับรองให้คุณคลิกเข้าไปที่ตรงนั้นได้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยระบบจะนำคุณเข้าไปสู่หน้าจอ Login ตรงหน้าจอนี้ครับคุณสามารถใช้ LINE ส่วนตัวของตัวเองในการ Login เข้าไปได้หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถกรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนะครับหลังจากนั้นคุณก็กดสร้าง Account ได้เลยครับง่ายๆเพียงเท่านี้เองครับ
อันนี้ก็จะเป็นในกรณีของคนที่หรือว่าผู้ประกอบการธุรกิจที่ยังไม่เคยมี
อืม
LINE Official Account มาก่อนที่นี้โค้ชมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการอะไรที่แอบบอกเราสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับสำหรับเทคนิคนะครับในการที่อยากจะกรอกรายละเอียดอย่างไร ให้สามารถ Verify Account ผ่านได้เลยในครั้งแรกนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ชื่อ ร้านค้าของตัวเองหรือชื่อ Account เนี่ยสำคัญมาก คุณไม่ควรที่จะใส่ตัวอีโมจิลงไป ไม่ว่าจะเป็นหน้ายิ้ม รูปหัวใจหรือรูปดอกไม้นะครับ
อืม
สาเหตุเป็นเพราะว่าการที่เราใส่รูปอีโมจิลงไป มันอาจจะดูน่ารัก แต่ว่าทาง ไลน์ Thailand เนี่ยเขาก็จะมองว่าคุณไม่มีความน่าเชื่อถือมากพอ เพราะว่าเหมือนคุณเปิดร้านมาเล่นๆอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อันนี้คือ ข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับข้อที่สองเนี่ยในแง่ของการกรอกรายละเอียดข้อมูล มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งที่เขาให้กรอกประเภทธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ประเภทธุรกิจเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือประเภทธุรกิจหลักนะครับกับประเภทธุรกิจย่อย ผมขออนุญาตแนะนำว่า ท่านใดก็ตามที่จะกรอกประเภทธุรกิจ กรอกให้ตรงตามความเป็นจริงนะครับ ทั้งธุรกิจหลักและธุรกิจย่อยนะครับ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สาม ผู้ใดก็ตามที่ ไม่มีหน้าร้านนะครับ หรือเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับ หลายๆท่านเนี่ยจะติดอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่าเราอ่ะไม่มีเว็บไซต์ในการไปขอสมัครนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นร้านค้าที่มีหน้าร้านก็ดี หรือไม่มีหน้าร้านก็ดี อันนี้สามารถสมัครได้นะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณเอาลิงก์เว็บไซต์จาก Marketplace ต่างๆ ที่คุณทำการซื้อขายของกันอยู่แล้วทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยมากรอกในรายละเอียดตรงนี้ให้ครบถ้วนนะครับ เพียงเท่านี้เองครับ คุณก็จะสามารถ Verify Account กับทาง ไลน์ โอ เอ ได้อย่างเป็นทางการแน่นอนครับ
อันนี้ก็คือสำหรับใครที่ยังไม่เคยมี ไลน์ Official Account มาก่อนก็นำเอาเทคนิคต่างๆของโค้ชเนี่ยไปใช้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นไปจนถึงทริคเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ อือฮึ
กรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ให้ตรงกับธุรกิจของคุณทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งกลุ่มค่ะสำหรับใครที่มี
ครับผม
ไลน์ Official Account อยู่แล้ว แต่ว่ายังเป็นโล่สีเทาอยู่ อยากจะให้กลายเป็นโล่สีน้ำเงินต้องทำยังไงคะ
อืม สำหรับกรณีที่สองนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ผมมีให้ทางเลือกอยู่อีกสองช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ manager dot line dot biz นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดไปที่ปุ่มตั้งค่านะครับสำหรับช่องทางที่สองนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Mobile Application ของตัว ไลน์ โอ เอ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่ปุ่มตั้งค่าเหมือนกันนะครับ กดการแสดงข้อมูลบัญชีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นปุ่มที่คลิกที่เขียนว่าปุ่มรับรองบัญชีนะครับ ให้คุณคลิกตรงนั้นได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะระบบเนี่ยจะนำคุณเข้าไปสู่ที่หน้าจอในการกรอกข้อมูลต่างๆ เหมือนกับกรณีที่หนึ่งเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าให้ใช้เทคนิคเดียวกันกับกรณีที่หนึ่งในการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน หลังจากที่คุณกด Verify เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณรอรับอีเมลจากทาง ไลน์ Thailand ได้เลยครับผม
อันนี้เนี่ยสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าธุรกิจนะคะที่ได้ฟังแล้วก็อยากจะรู้วิธีการสมัครทำยังไงเมื่อสักครู่นี้โค้ชก็ได้บอกกับเราไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นต่อไปอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่ฮอตฮิตสุดๆอีกหนึ่งคำถามเช่นเดียวกันนั่นก็คือเขาถามมาค่ะว่าบัญชีรับรองเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผม โอเค สำหรับข้อนี้นะครับคำตอบคือมีครับอ่าฮะแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับการค่าใช้จ่ายในครั้งนี้เนี่ยครับถือว่าคุ้มค่าทีเดียวครับ การค่าใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับมีมูลค่าทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบแปด บาทด้วยกันเป็นการจ่ายครั้งเดียวนะครับมีอายุตืลอดชีวิตไม่มีการจ่ายรายเดือนไม่มีการจ่ายรายปีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับหลังจากที่คุณได้รับการ
อ ม
Verify Account เสร็จเรียบร้อย โล่สีน้ำเงินเนี่ยก็จะอยู่กับ Account ของคุณไปตลอดเลยครับผม
สมัครครั้งเดียวในราคาเบาๆเข้าถึงง่าย
ครับ
แปดร้อยแปดสิบแปด บาทคุณจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเป็นโล่สีน้ำเงินตลอดชีพ
รับรองว่าคุ้มแน่นอนครับ
คุ้มสุดๆแน่ๆนะคะ
<laughs>
ทีนี้ก็ต้องถามโค้ชต่อแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะแล้วธุรกิจแบบไหนบ้างที่สมัครบัญชีรับรองได้
จริงๆผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าทุกประเภทธุรกิจเนี่ยสามารถ Verify Account ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าผมมีข้อควรระวังเอาไว้อยู่สักสามข้อละกันนะครับ อันที่หนึ่งก่อนเลยเนี่ยคุณจะต้องทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายในความหมายก็คือถ้าหากธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจผิดกฎหมายนะครับหรือเป็นธุรกิจที่ก่อความเสื่อมเสียต่อศีลธรรมอย่างนี้นะครับหรือเป็นธุรกิจที่เข้าข่ายประเภทที่ทางไลน์ไม่อนุญาตอันนี้ก็อาจจะต้องขอแจ้งไว้นิดนึงว่าอาจจะ Verify ไม่ผ่านนะครับ
อืม
อันที่สองเนี่ยถ้าหากคุณเป็นโรงพยาบาลหรือเป็นคลินิกนะครับอันนี้จะพิเศษนิดนึงเราสามารถ Verify Account ได้นะครับเพียงแต่ว่าเรามีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องแสดงใบอนุญาตใบอนุญาตประกอบการนะครับบนหน้าเว็บไซต์ของคุณก่อนนิดนึงนะครับเพื่อทางไลน์จะได้สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าคุณนั้นน่ะเป็นสถานที่ เป็นโรงพยาบาลจริงเป็นคลินิกอยู่จริงนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็น ธุรกิจยอดนิยมนิดนึงนะครับก็ว่าถ้าหากคุณเป็นธุรกิจที่ขายเกี่ยวกับประเภทเครื่องสำอางหรือพวกอาหารเสริมอะไรอย่างนี้นะครับเรามีเงื่อนไขครับว่าคุณจะต้องเป็นเจ้าของทางธุรกิจตัวนี้จริงๆนะครับคือเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับหรือถ้าหากคุณเป็นตัวแทนขายคุณนั้นจะต้องเป็นตัวแทนขายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ
อืม
ที่สำคัญคือเราอยากจะได้ใบรับรองอย.เนี่ยไปโชว์อยู่บนหน้าเว็บไซต์ก่อนสักนิดนึงเช่นเดียวกันกับสถานพยาบาลแล้วก็คลินิกต่างๆเหมือนกัน สาเหตุที่เราอยากจะทำแบบนี้เป็นเพราะว่าเราต้องการการยืนยันนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าทุกท่านว่าคุณนั้นเป็นตัวจริงครับ
อืมก็จะทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยสำหรับท่านเจ้าของธุรกิจหรือว่าแบรนด์ต่างๆที่ได้ฟังนะคะโค้ชตอบคำถามให้เราแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่คิดว่าเนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจ
อืม
กับธุรกิจของเรามากยิ่งขึ้น ก็สามารถสมัครเป็นบัญชีรับรองกันได้ วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยที่อโปแนะนำนั่นก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลน์ฟอร์บิสเนส ดอท คอม นะคะเขาก็จะมีขั้นตอนต่างๆ อย่างที่โค้ชแนะนำเนี่ยให้คุณได้ทำตามแบบง่ายๆ
ครับ
ไม่ยุ่งยากแน่นอน
แน่นอนครับ
แล้วก็ที่สำคัญคุ้มค่าแน่นอน
คุ้มสุดๆจริงๆครับบอกเลย
โค้ชบอกเลยว่าวันนี้โค้ช confirm
confirm ครับแน่นอนครับคุ้มแน่นอน
ค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชหมิงมาก ๆ นะคะ LINE Certified Coach ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ให้เกียรติมาตอบคำถามกับเรา แล้วก็ยังมีความรู้เพิ่มเติมให้กับเราในวันนี้ด้วยขอบคุณโค้ชมาก ๆค่ะ
ยินดีมากๆครับขอบคุณมากครับ
และสำหรับรายการของเราใน อี พี ต่อไปค่ะ จะมีความน่าสนใจอะไรรอคุณผู้ชมอยู่ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมค่ะ ก็อย่างที่เราเน้นย้ำกันอยู่เป็นประจำทุกๆ อี พี นะคะ ท่านที่อยากจะส่งคำถามเข้ามาในรายการของเราค่ะ หลังจากจบรายการแล้วนะคะ ให้พิมพ์คำว่า Biz Talk ค่ะ มาทาง LINE at linebizth นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีตัวแบบฟอร์มค่ะ เด้งไปหาท่าน คุณก็กรอกคำถามต่างๆ ส่งเข้ามาในรายการของเรา แล้วก็ไปติดตามกันนะคะว่าใน อี พี ต่อไปเราจะมีการนำเอาคำถามที่น่าสนใจของแบรนด์ไหนของผู้ประกอบการท่านไหนมาตอบกันในรายการบ้าง ส่วนในวันนี้น่าจะหมดหน้าที่ของอโปแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ